สวัสดีค่ะ เมื่อตอนที่แล้วพิราบคาบข่าวได้พาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับน้องทหารใหม่เหล่าทหารแพทย์กันบ้างแล้ว ได้ไปดูว่าน้องๆเขาต้องฝึกอะไรกันบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการฝึกอบรมวิชาพื้นฐานสำหรับพลเสนารักษ์ การปฐมพยาบาล การช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน และการดูแลผู้ป่วยจากโรคลมร้อนค่ะ แต่น้องๆไม่ได้ฝึกกันเพียงแค่นี้นะคะ ในวันนี้พิมพ์จะพาคุณผู้ชมไปชมกันต่อถึงในสนามฝึกตามสัญญา ว่าแล้วไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
หลังจากที่น้องๆได้ฝึกอบรมเบื้องต้นในหลายวิชาไปแล้ว ต่อมาน้องๆต้องฝึกภาคปฏิบัติในสนามฝึกกันต่อครับ โดยจะเริ่มฝึกการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเจ็บด้วยมือ เปลสนาม และอุปกรณ์แสวงเครื่องครับ คือการนำผู้ป่วยจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง เพื่อหลีกหนีจากพยันตราย โดยการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยนั้นจำเป็นต้องใช้ความระมัดระวังไม่ให้ผู้ป่วยได้รับบาดเจ็บ หรืออันตรายเพิ่มขึ้นอีก และที่สำคัญผู้ที่ทำการยกหรือเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเอง ก็ต้องระมัดระวังไม่ให้ตนเองได้รับบาดเจ็บจากการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยที่ไม่ถูกวิธีด้วยเช่นกันครับ ซึ่งน้องๆ จะต้องเรียนรู้ในขั้นตอนการปฏิบัติการเคลื่อนย้าย และการลำเลียงผู้ป่วยอย่างละเอียด เพื่อให้เกิดความปลอดภัยและความชำนาญในหน้าที่ครับ การปฐมพยาบาลด้วยชุดอุปกรณ์ช่วยชีวิตประจำกายทหาร คือการห้ามเลือดด้วยสายยางรัดห้ามเลือด และการขันชะเนาะแบบแสวงเครื่อง ซึ่งวิชานี้สำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะการเสียชีวิตในการรบอันดับหนึ่งมาจากการเสียเลือดจากบาดแผลที่แขนขาครับ มาทั้งทีผมขออนุญาตเรียนไปพร้อมกับน้องๆนะครับคุณผู้ชม และตอนนี้น้องๆจะจำลองการฝึกบูรณาการทางการแพทย์ในสนามว่า ถ้าเมื่อเกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติต่างๆ น้องๆจะใช้ทักษะความรู้เข้าช่วยเหลือในการเคลื่อนย้าย และลำเลียงผู้บาดเจ็บอย่างไร ไปชมกันครับ
ถ้ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดี จะมีใครต้องทุกข์ใจ ก็ควรจะวางมือไวๆถ้ามันเป็นสิ่งที่ดี ไม่มีใครต้องทุกข์ใจ ก็ควรจะลงมือไวๆก็ใจ ลุยเข้าไปให้มันสุดตัวสุดใจจะไม่มีคำว่าท้อ ลุยเลยลุยเลยลุยเลยจะรอเวลาทำไมลุยไปลุยไปลุยไป ลุยเลยลุยเลยลุยเลยจะรออะไรทำไม
ตอนนี้น้องๆข้างหลังเขากำลังทำอะไรกันอยู่คะ
ตอนนี้กำลังจะทำการฝึก สถานการณ์ทางยุทธวิธี เพื่อ ฝึกการดูแลผู้บาดเจ็บทางยุทธวิธี หรือ Tactical Combat Casualty Care นะครับเพื่อนำความรู้และประสบการณ์ตรงนี้ไปใช้ ในการบริการทางการแพทย์ให้กับหน่วยทหาร ครับ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวหนูขอเข้าไปดูด้วยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
โอเคไปดูกันค่ะ
เข้ามาบุกถึงสนามฝึกจริงๆแล้วค่ะคุณผู้ชม ก่อนจบหลักสูตรฝึกเฉพาะหน้าที่ของเหล่าทหารแพทย์ น้องๆจะต้องทำการฝึกภาคสนามค่ะ โดยน้องๆจะทำการจำลองสาธิตสถานการณ์การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บทางยุทธวิธี ซึ่งหลักการดูแลผู้บาดเจ็บทางยุทธวิธีแบ่งเป็น 3 ห้วงค่ะ 1. การดูแลผู้บาดเจ็บระหว่างการปะทะ 2. การดูแลผู้บาดเจ็บในพื้นที่หลังจากการปะทะ 3. การส่งกลับผู้บาดเจ็บทางยุทธวิธีค่ะ
พลปืนเล็กถูกยิงรับบาดเจ็บ
รับทราบให้ กำลังพลเข้าที่กำบังทำการปฐมพยาบาลตัวเองช่วยตัวเองไปก่อนยังอยู่ใต้คันยิงอยู่
เพื่อให้น้องๆ มีความรู้ความสามารถ ดำรงมาตรฐานการฝึก และพัฒนาศักยภาพให้ครบถ้วนก่อนแยกขึ้นกองร้อยต้นสังกัด รวมทั้งปฏิบัติหน้าที่ในโรงพยาบาลกองทัพบก หรือออกปฏิบัติงานราชการสนามตามภารกิจที่ได้รับมอบหมาย และสามารถประยุกต์บูรณาการทักษะความรู้ต่างๆ ในการปฏิบัติภารกิจ เพื่อกองทัพบก สังคม และประเทศชาติได้อย่างมีประสิทธิภาพในทุกสถานการณ์ พิราบคาบข่าวก็ขอส่งกำลังใจให้น้องทหารใหม่ทุกนายนะคะ
โห สุดยอดเลยครับน้องพิมพ์ กับการฝึกเฉพาะหน้าที่ของเหล่าทหารแพทย์ 8 สัปดาห์ของน้องๆทหารใหม่ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงขีดความสามารถของบุคลากร และความพร้อมด้านยุทโธปกรณ์ของเหล่าทหารแพทย์ครับ ซึ่งนอกจากนี้ยังมีหน้าที่สำคัญในการดูแลส่งเสริมสุขภาพกำลังพลของกองทัพบก ครอบครัว รวมทั้งประชาชนครับ ดังคำขวัญของเหล่าทหารแพทย์ที่ว่า อนุรักษ์กำลังรบ ครอบครัว และประชาชนครับ
พิทักษ์ราชันปกป้องประชารักษาแผ่นดินเพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสสำหรับวันนี้พิราบคาบข่าวและน้องทหารใหม่เหล่าทหารแพทย์ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทำไมเราจะทำไม่ได้ทำไมเราจะทำไม่ได้ใครๆเขาก็ทำกันได้ใครๆเขาก็ทำกันได้ทำไมเราจะทำไม่ได้ทำไมเราจะทำไม่ได้ใครๆเขาก็ทำกันได้ใครๆเขาก็ทำกันได้ทำไมเราจะทำไม่ได้ทำไมเราจะทำไม่ได้